สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเจอโซวะอ้าว อีกูยังไม่ได้พูดเลยสัสให้กูพูดก่อนก็ไม่ได้อีคุยเอ๋ยอีดอกอีดอกทองอีดอกเห็ดอีดอกแหบโอ้ยอีเหี้ยเหี้ยอีวิสัตว์อีหมากูเจอสว่างทั้งทีนี่ไม่ให้กูพูดเลยเหรอเหี้ยหมา เฮ้ยครับตัดคลิปครับตัดคลิปโอเคครับมาต่อกันอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้หลุดมาลงไป ตอนนี้ครับเราได้อัปเกรดนะครับอ่าชุดของเรากลายเป็นชุดไฟนะครับ อ่าชุดลาวานะครับอืมดูดีมีออร่านะครับอืมเสียงดีดัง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  เฮียมันลงมาเอาเข้าไป ไปนะจ๊ะไปเลยค่ะ ครับโอ้โหเจอสว่านครับมันดูดีมีออร่า มีราศีมีอือหือ โอเคครับเอาไปทางไปทางไปทางนะครับอ่าซึ่งว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวละครเล่นใหม่นะครับอ่าเพราะว่าตัวละครก่อนมันอัญเชิญบอสเออกำแพงไม่ได้มันเปิด hard mode ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร นะครับใครรู้ช่วยบอกทีนะจ๊ะ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำตามนะครับอืม ก็ตะกี้ผมดีใจมากครับเจอสว่านครับ เป็น item rare นะครับสว่านผมว่าน่าจะเป็น item rare นะครับ อ่าถ้าได้ยินเสียงพัดลมเข้าเสียงทีวีนะครับดูเปาวุ้นจิ้นนะครับอ่า สนุกครับชอบนะ โอเคลงไป ชาตินี้จะถึงไหม ใส่ว่าสีบอทิ้งกาย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยร้องเพลงเนี้ย ไม่ติดนะ เสียงนิดเดียวเองไม่ติดหรอกนะ อืมเสียงเพลงเปาวุ้นจิ้นนี่มันเข้าแรงดีจริงๆแป๊บนึงนะ ลดเสียงแป๊บ โอเคจ้าไปต่อเลยไปต่อ เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟ ลงไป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  เราวิ่งยาวๆเลยครับวิ่งแบบยาวๆเลยจากตรงนี้ วิ่งแบบยาวๆครับตอนนี้ วิ่งยาวๆเลยครับตอนนี้ไม่แบบไม่ฟังเลยละตอนนี้นะ วิ่งยาวแล้วครับ มีทางตัดลงนี่ไงผิดไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเริ่มวิ่งเลย เธอเริ่มวิ่งวิ่งเร็วจริงๆไม่สนครับตอนนี้ เดี๋ยวของเก่งของกากของหัวเลยไม่สนแล้วครับ สว่านต้องเป็นของข้าเท่านั้น <laughs> เธอหัวเราะชอบแบบชั่วร้ายอะนะ มันจะถึงวะเนี่ยมันไก่ไก่ เกินมายังมา อืมเกินมามันยังยังครับยัง ที่หนึ่งครับอีกนิดหนึ่ง อื ตรงไหนวะ นี่ไงใช่ป่ะโอ้ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อมตรงนี้ครับอือหือ นี่ไงครับนี่ไงนี่ไง ในกล่องนี้แหละในกล่องนี้มีสว่าน นี่ครับสำหรับนี้ไม่ไปครับ แค่มาแนะนำว่ามีสว่านนะเว้ย